สวัสดีค่ะพี่ FC ทุกคนนะคะ วันนี้น้องแกก็ แต่งตัวแปลกๆนะคะ จะไปเก็บผักนะคะ มาทำกับข้าวมื้อเย็นนะคะ ก็ผักที่จะไปเก็บนั้นก็คือ ผักแหวนนะคะ ที่มีอยู่ตามคันนานะคะ ก็จะไปเก็บผักแหวนเนาะแล้วก็มาทำเมนู ผักแหวนแกงใส่ไข่นะคะ แกงนะคะ ใส่พริกเกลือใส่ถั่วเน่าแล้วก็ ถ้าหากว่าน้ำมันเดือดก็จะใส่ ไข่ลงไปนะคะ แล้วก็จะผักลงไปเนาะ ตอนนี้นี่คือจะไปเก็บในทุ่งนานะคะ แต่ที่ไทยนี่ ถ้าหากว่าจำไม่ผิดนี่เขาก็เรียกผักแหวนเหมือนกันนะคะ ผักแหวนนะคะ ก็ตอนนี้คุณแม่นี่คือลุยไปก่อนน้อง Buakaew แล้วนะคะ อันนี้น้อง Buakaew นี่มาตามหลังนะคะ เพราะว่าตะกี้หาหมวกไม่เจอนะคะ <laughs> แดดร้อนเนาะก็ต้องมีหมวกนิดนึงนะคะ วันนี้ทำหน้าตาก็ธรรมชาตินะคะเนี่ย <laughs> ไปดูคุณแม่เขาเก็บผักแวนนะคะ ที่นานะคะ เดี๋ยวน้องถ่ายกล้องหลังให้ดูเนาะเพราะว่าที่นานี่มันจะย้อนแสงนะคะ ถ้าถ่ายกล้องหน้ามันจะไม่เห็นนะคะ อันนี้ก็คือผักแหวนที่คุณแม่เก็บมาได้แล้วนะคะ สวัสดีกล้องหน่อยสิคะนางเอกคนสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเก็บผักแว่นด้วยกันไหมคะ
จะเอาไปทำเมนูค่ำนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือเขามีวิธีทำยังไงคะ
ก็ตั้งหม้อแกง
แล้วก็
ก็ใส่ถั่วเน่า ใส่หอมแดง ก็ใส่ ไข่ด้วย ก็อร่อย
อร่อย จะเป็นเมนูในค่ำคืนนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้นางเอกสาวงามของเรานะคะ มาเก็บผักแว่นนะคะ ตามในคันนานะคะ เอาไปกินนะคะ เป็นเมนูในค่ำคืนนี้นะคะ
อันนี้มันธรรมชาติค่ะ มีวิตามินด้วยดิ
ธรรมชาติ เขาไม่ใส่ปุ๋ยใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีปุ๋ย
แล้วเมนูนี้นี่คือเขากินมาตั้งนานหรือว่าเขาเพิ่งกินคะเนี่ย
โอ้ยกินตั้งแต่ปู่ย่าตายายแหละ
โอ้ทานกันตั้งแต่ปู่ย่าตายายเลยนะคะเนี่ย
จ้า
<laughs>
อร่อยมากเลยค่ะ
แล้วเขามีวิธีเก็บไหมแล้วถ้าว่า แรกๆแบบเราเก็บไม่เป็นอะไรแบบนี้เราจะมีวิธีหรือว่าขั้นตอน
ก็มีแบบนี้ไง มีแบบนี้ไงเก็บแบบนี้ไง
คือ ยังไงอะสอนหน่อยสิคะ
ก็เห็นอยู่ให้สอนทำไม
<laughs> เอาก็ให้สอนไงว่าเขาคือเขาดึงยังไงอะที่ไทยนี่คือเขาเอายอดของผักแว่นเนี่ยเอาไป
จิ้มกับน้ำพริก
จิ้มกับน้ำพริก แต่อันนี้คือเขา มีวิธีเอายังไงอะไรแบบนี้คะ
ก็มีวิธีเก็บแบบนี้แหละ ถ้ามีน้ำก็ไม่ได้นั่ง ไม่มีน้ำก็นั่งเก็บแบบนี้
แบบนี้นะคะ อันนี้คือผักแว่นนะคะ แล้วเราก็ต้องเอามือ2นิ้วนะคะ ดึงขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะขาดนะคะ อันนี้คือวิธีเก็บผักแว่นนะคะ เราต้องมือ2นิ้วแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ
สอดเข้าไปตรงขามัน
สอดเข้าไปตรงขามันแล้วก็ดึงขึ้นนะคะ
จ้า
ก็จะเป็นวิธีเก็บผักแว่นนั่นเองนะคะ นี่คือผักแว่นธรรมชาติตามคันนานะคะ ก็ที่ไทยนี่เขาจะนิยมเอาไป จิ้มกับน้ำพริกเนาะ น่าจะสดๆแบบนี้แล้วก็จิ้มน้ำพริกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็วิถีชีวิตแล้วก็บรรยากาศธรรมชาติในกลางทุ่งนานะคะ เดี๋ยวจะมาขอลองเก็บดูบ้างเนาะว่าจะเป็นแบบไหนนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้น้องแก้วก็จะมาช่วยคุณแม่เขาเก็บนะคะ แต่น้อง Buakaew นี่คือ อยู่บนคันนานะคะ เพราะว่าน้อง Buakaew ไม่เอารองเท้าบูทมาเหมือนคุณแม่แล้วก็น้องเขานะคะ น้อง Buakaew ก็เลยต้องใช้วิธีอยู่บนคันนาแล้วก็เอามือลงไปเก็บผักนะคะ ที่อยู่ ริมคันนานะคะ ช่วยคุณแม่เขาเก็บผักนะคะ ก็จะเป็นวิถีชีวิตแล้วก็ ธรรมชาติเนาะผักธรรมชาติที่ขึ้นเอง ตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ นี่เดี๋ยวจะเอาให้ดูตรงนี้นะคะ ที่ไทยนี่เขาจะนิยมเอายอดของมันแบบนี้นะคะ ไปจิ้มกับน้ำพริกนะคะ แต่ที่เชียงตุงนี่จะนิยมเอามาทอดเอามาแกงกินนะคะ แกงใส่ไข่นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าใบบัวบกมีหรือเปล่าเนาะอยากกินใบบัวบก <laughs> คุณแม่แถวนี้มีใบบัวบกไหมคะเนี่ย
มีเยอะแยะ
มีเหรอคะ เดี๋ยวขอเก็บใบบัวบกอีกด้วยนะคะ คุณแม่ เอาไหมเอาไหมเก็บไปกินที่บ้าน ถ้าหากว่าเราไม่ทำนามันก็ขึ้น เวลาเราทำนามันก็ขึ้นเหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะขึ้นตรงที่ จะบอกว่า ต้นข้าวเนาะ ตามต้นข้าวนะคะ มันก็จะมีเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ขนาดตรงคันนายังมีเลยค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ ตรงคันนานะคะ เนี่ยยังมีเลยนะคะ ใบบัวบกอ๋อไม่ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าผักแหวนนะคะ ตรงคันนายังมีผักแหวนเลยนะคะ
ผักแบ้น
ผักแว่นเหรอคะ ก็ที่เชียงตุงเราเรียกผักแหวนนะคะ คุณแม่ มันจะออกเสียงไม่เหมือนกันนะคะ คุณแม่เขาเรียกว่าผักแว่นนะคะ ที่ไทยเรียกว่าผักแว่น แต่ที่เชียงตุงเรียกว่าผักแหวนนะคะ ที่นี่นี่กำลังสวยเลยน้อง Buakaew ขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะอันนี้น้อง Buakaew ก็เลิกเก็บ แบบไทยเนาะ เก็บยอดของผักแว่นนะคะ เอาไปลองดูนะคะ ว่าจิ้มน้ำพริกดูก็ได้ หรือว่าเอาไปลองแกงกับไวของมันก็ได้นะคะ ก็จะลองดูว่ารสชาติมันจะเหมือนที่ไทยหรือเปล่านั่นเองนะคะ แบบนี้เลยค่ะ คุณแม่ก็กำลังเก็บอยู่นะคะ อันนี้มีสาวงามอาสามาเอาใบบัวบกให้ด้วยนะคะ
ผักอีนอกงามเลยนะ
ไปอีกเหรอคะ ดีๆตั้งไทยบนห้องใบบัวบกอ่ะ
ใบบัวบก
ใบบัวบกเลยอ่ะ <laughs> ดูสิคะเอามาแบบขยุมขยุมเลยนะคะเนี่ย ดูนะคะวิธีเอาของ
ไทยโบบกเนี่ย
สาวงามของเรานะคะ
เป็นไทยโบบกมาอวยนะเนี่ยถึงไปสดเนี่ย
<laughs> ป้าเขาบอกว่าถ้าหากว่ามาบอกให้ป้าเขาไปหาใบบัวบกนี่ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนนะคะเพราะว่าไม่เคยได้ยินนะคะ
เคยได้ยินเจหน่อยเนี่ย
<laughs> ก็เลยยินนะ นี่โนลำมากล่ะ
กดที่ไข่มาเอาจำมึงนี่น่ะ โอ้มันเขา
<laughs>
<laughs> ตายว่าติไม่เดียวหรอก
นี่นะ Buakaew ก็ได้ไปเก็บนี่มาแล้วนะคะใบบัวบกค่ะก็จะเอาไป แกงเนาะ จะมาลองครั้งแรกนะคะจะเอาใบบัวบกไปแกงอันนี้คือครั้งแรกนะคะที่น้อง Buakaew จะลองทำเมนูนี้นะคะเพราะว่าปกตินี่คือ ใบบัวบกเนี่ยจะใช้เอามาจิ้มกับน้ำพริกมะกอกนะคะแต่ครั้งนี้นี่จะลองเอาไปแกงนิดนึงนะคะแล้วก็อาจจะทำน้ำพริกอยู่เหมือนกันนะคะแต่ ตอนนี้นี่คือจะเอาไปแกงนะคะตอนนี้ก็ได้มาเยอะแล้วนะคะเท่านี้เลยแล้วก็จะไปหาคุณแม่ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงที่คุณแม่แล้วนะคะโดยผักแว่นขอดูผักแว่นนะคะ
กัน
ก็เยอะแล้วนะคะพอหม้อนึงนะคะ แล้วก็ใบบัวบกนะคะ ต้องเอาไป ทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะเนี่ย ใส่ไปเลยค่ะวันนี้เมนูในค่ำคืนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ได้เมนูในค่ำคืนนี้แล้วนะคะฮะ
หน่อยมาใจให้เจ้า หน่อยใจติ๊กเจ้า
ได้เมนูในค่ำคืนนี้แล้วค่ะ ไม่ได้ขโมยคนตางอะขโมยกับขโมยที่มาจากคนแก้กัน จะไปช่วยน้าเขาเก็บผักแว่นอีกนิดนึงนะคะเพราะว่า คุณน้าเขามาเก็บด้วยนั่นเองนะคะก็เขายังไม่ได้เยอะเนาะ เขามาทีหลังนั่นเองนะคะก็จะไปช่วยเขานิดนึงนะคะ
ที่ท่านก็มีอยู่
ไหน
น่
ฮันนะ ก็รอที่ตรงนี้นะคะแล้วก็คุณน้าเขาก็กำลังมานะคะ นะใช่นะกลับมาด้วยกัน คิดว่าจะคุณแม่จะกลับไปก่อนนะคะที่จริงกลับมาด้วยกันจะมาช่วยกันเก็บนะคะเพราะว่าของคุณน้าเขายังไม่ได้เยอะนั่นเองนะคะ จะมาเก็บผักแว่นไปแกงกินนะคะอันนี้ก็คือวิถีชีวิตประจำวันของน้อง Buakaew นะคะก็คือไปเก็บผักตาม ไร่ตามนานะคะ มาแกงกินนะคะ ผักธรรมชาติปลอดสารพิษนะคะ เดี๋ยวขอถามสวัสดีกล้องหน่อยสิคะ
สวัสดีครับ
<laughs> ชื่ออะไรคะ
ชื่อหนุ่มครับ
ชื่อหนุ่มครับ แต่ก่อนคุณน้าเนี่ยเขาเคยไปอยู่ไทยด้วยนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ได้มาอยู่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ ไม่ได้กลับไปไทยก็ได้มาอยู่เชียงตุงนั่นเองนะคะ ลงไปในคันนามันก็จะลื่นๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายคุณน้าเขาเก็บผักแว่นนะคะ ขอน้องขอถ่ายกล้องหลังนะคะเพราะว่าตรงนี้นี่คือมันแฉะนะคะ คุณน้าเขาก็กำลังเก็บนะคะนี่เรานี่นะ ที่นี่มันค่อยมีเยอะเหมือนที่นั่นนะคะ ไอ้นั่นอยู่เป็นอะไรไปอยู่ดีไปสายหลายปีอ่ะนี่นะ เนาะ ไปอยู่ไม่สายหลายปี
โอ้เฮ้ย10 ปีกะ
10 กว่าปีอ๋อน้าชายของน้องบัวแก้วได้ไปอยู่ไทย10 กว่าปีนะคะ ยังมีบัตรไทยนะ บัตรไทยอ่ะ
ตั้งนี่ก็ลงตัดเล็กนี่ก็ลง
อ๋ออยู่ท่าขี้เหล็ก อยู่ท่าขี้เหล็ก10 กว่าปีนะคะ ตอนนี้ก็มาช่วยกันเก็บผักแว่นในเชียงตุงนะคะแล้วคือจื้อสมาเอาเมเจียงตุง
อืม ไม่รู้มาให้หน้ามันคำได้มันจะ
<laughs> เนาะ
มาเฮ็ดนาเลยนะช่างมาเฮ็ดเป็นเฮ็ดเพิ่นนั่น
อ๋อก็ทีแรกคิดว่าจะมาทำนาที่เชียงตุงนะคะใครที่อยากจะมาทำนาเชียงตุงระวังนะคะว่าจะได้มาอยู่เชียงตุงเหมือนน้าของน้องบัวแก้วนะคะตลอดนะ <laughs> อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาอยู่เชียงตุงแค่คิดว่าจะมาทำนาที่เชียงตุงนะคะเพราะว่ามีนาที่เชียงตุงเอาไว้นั่นเองนะคะ แล้วสุดท้ายก็ได้อยู่เชียงตุงตลอดชาตินะคะหรือว่าตลอดไปนั่นเองนะคะ <laughs> แล้วอยู่ตั้งเมืองไทยเลยตั้งอยู่ที่นี่ต่างกันกะฮือ
ก็แตกต่างกันกะ
<laughs> แตกต่างกันนะ ดูหน้าคนที่เคยไปอยู่มานะคะ <laughs> นี่นะคะมันก็จะออกตามน้ำแบบนี้เลยนะคะ ผักแว่นนะคะ เก็บผักแว่นเก็บใบบัวบกนะคะมันก็จะมีตามนาเลยนะคะก็ผักแบบนี้นะคะก็จะปลอดสารพิษนะคะมันจะไม่มีพิษนะคะ มันจะไม่มีแบบว่า เขาใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะคะเพราะว่าอันนี้คือมันออกตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ เยอะอยู่เหมือนกันค่ะในตัวโดนหลายๆวะ น้ำลายมอตัวเนาะ
ได้แต่
หม้อหนึ่งยังไม่ได้เลยนะคะเนี่ย เก็บมาตั้งแต่ตะกี้แล้วนะคะ แล้วไอ้นั่นหนุ่มซ้ำ เฮ้ยจะคือไดซ้ำกับฮูจักหน้าไปเลยนะ เนาะ
ก็ไปแอวบ่ฮู้จักกะ
อ๋อไปเอวน่าไปขายโคอ่ะ
ใครนะอยู่เพิ่นเนี่ย
อยู่เฮิรนเมื่อไหร่ก็ไก่ที่เฮิรนเนี้ย
อืม
ก็ไปเที่ยวหาที่บ้านแล้วสมฮูจักกันซื้อไหนซ้ำไก่เอวกัน
ก็เปิ้นมีคนเก่าเมื่อไรเว้ยแอวด้วยนั่นน่ะ
อ๋อมีคนแนะนำนะคะมีคนแนะนำแล้วก็บอกว่า ที่บ้านนู้นบ้านนี้มีสาวลองไปเที่ยวดูเผื่อจะถูกใจอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็แล้วไปแอวกี่ปองนะไปแอวน้ำไปกี่ปองนะ เนาะ
แอวคืนเดียวกัน
คืนเดียวไว้คืนเดียวแต่งเลย
อืม
ไปจะบอกว่าไปเที่ยวไปแอวสาวเนาะไปแอวสาวคืนเดียวก็กลับมาก็พรุ่งนี้แต่งเลยนะคะ เร็วมากเลยนะคะเนี่ย เร็วมากๆแล้วซ้ำมือไปแอวซ้ำไปจำกันหลายก็
เมื่อกับจึงลุงแก้วไว้ลุงหลงไว้น่ะ
สามก็ แล้วสาวฉันมีหลายก็มาหนังจำกันนะ
ของมากูเลี้ยวก็มากูเลี้ยวก็รอ
อ๋อคือสาวคนเดียวนะคะหนุ่ม3คนนะคะที่ไปเที่ยวนะคะวันนั้นนะคะ
ก็เป็นปีใจกันเนี่ย มาส่งกันละ
<laughs> พี่ชายไปส่งนะคะไม่ใช่เพื่อนกันนะคะไปส่งจีบสาวนะคะอันนี้ก็คือเคล็ดลับที่ว่าทำไมนะที่อยู่ อดีตเนาะอดีตที่อยู่เมืองไทย10 กว่าปีแล้วทำไมถึง แค่มาทำนาทำไมถึงต้องมาหยุดที่เชียงตุงนะคะอันนี้ก็คือสาเหตุนะคะติดสาวเชียงตุงนะคะ <laughs> เลยต้องอยู่ที่นี่เลยนั่นเองนะคะ เราเห็นหน้านี่เปี่ยวอะ
เดี๋ยวเฮ็ด
<laughs> ดูคุณน้ายิ้มเลยนะคะเนี่ย ยิ้มใส่เลยนะคะ ก็คันนาที่จะมีน้ำแบบนี้นะคะ คุณแม่ก็เก็บ ผักแว่นนะคะอันนี้คือพี่อันนี้คือน้องนะคะอันนี้คือสองคนพี่น้องนะคะ <laughs> สองคนพี่น้องค่ะช่วยกันเก็บนะคะวันนี้ ตอนนี้น้องวังแก้วก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะแล้วผักตะกี้นะคะที่ไปเก็บนะคะก็ไปล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะมาตั้งหม้อนะคะตั้งหม้อแกงเนาะ ตั้งหม้อแล้วก็เริ่มต้นใส่ หอมแดงนะคะหอมแดงที่ซอยเอาไว้แล้วนะคะนี่นะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะแล้วก็จะใส่ ผงชูรสนะคะนิดนึงนะคะนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ เกลืออีกนิดนึงนะคะแล้วก็พลาดไม่ได้คือถั่วเน่านะคะนี่ค่ะถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์นะคะ ก็ต้องมีนะคะนี่เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะก็ต้องมีถั่วเน่าด้วยนะคะใส่ถั่วเน่าลงไปเลยค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ต้องรอให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะ ถึงจะเอาไข่ลงมาใส่เนาะแล้วก็จะใส่ผักลงไปนั่นเองนะคะ แล้วก็เอาผา ปิดไว้ก่อนแล้วก็รอค่ะขั้นตอนที่จะต้อง รอนะคะรออีกนิดนึงค่ะ ตอนนี้น้ำมันก็เดือดแล้วนะคะแล้วก็จะเอามาไข่นะคะอันนี้คือเลือกที่จะใช้ไข่เป็ดนะคะเพราะว่าที่บ้านเลี้ยงเป็ดนะคะก็ใช้ไข่เป็ดใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่2ลูกเหรอคะได้เลยค่ะ อันนี้ลูกที่1นะคะเดี๋ยวต้องไปเอามาอีกลูกนึงนะคะ นี่เลยนะคะ ที่บ้านเลี้ยงเป็ดนะคะ ก็เลยมีไข่เป็ดไว้ทานเองนะคะ แบบนี้เลยนะคะ
แกงผักเลิ่นเอาแกงผักแหวน ไข่นี่เป็นไข่ช่างนี่นะ
แล้วเราก็จะต้องมาคนก่อนนะคะ
เป็นเรื่อง
เรื่องไหนฮะนั่น ดีหรือ มันโหนนะ
โอ้โหเออ
ดีหรือเออโหนไม่ใช่โหน
แล้วก็จะเริ่มขั้นตอนที่จะเอาผักลงไปในหม้อนั่นเองนะคะ ผักลงไปในหม้อ
ลูกเล่นมาอ่ะ ลูกตีแม่ออกมา
<laughs>
แม่เอา
ก็ไม่ใช่แล้ว
คุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ถามกันว่าเป็ดออกมาจากที่ไหนนะคะ คุณพ่อก็ตอบว่า ออกจากที่แม่ของเป็ดมานะคะ <laughs> ก็ถามกันแบบแปลกๆนะคะ เนี่ยสองคนนี้ <laughs> ใส่ลงในหม้อเลยค่ะ
กิมไฮกิมไฮไม่ตั้งเลยอ่ะแม่
กิมให้ช่วยจินแล้วล่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ต้องรอให้น้ำมันเดือดมาอีกครั้งหนึ่งถึงจะคนได้นะคะ ถ้าไม่งั้นเราก็จะคนไม่ได้นะคะ เขาว่าถ้าหากว่าน้ำมันไม่เดือดแล้วคนเนี่ย มันจะทำให้ แกงของเรา นั้น เหม็นควันนะคะ เพราะว่า เราใช้ฟืนเนาะไม่ใช่แก๊สเนาะ เดือดขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะ ลอง คนดูนะคะ คนก่อนแล้วก็จะต้องรอนะคะ รอสักพักหนึ่งค่ะ รอสักพักหนึ่งเราก็จะต้องมาชิมนะ ว่ามันพริกเกลือมันโอเคแล้วหรือยังถ้าโอเคแล้วก็จะโอเคแล้วนะคะ แต่ขั้นตอนที่ชิมนี่คงจะให้คุณแม่ชิมนะคะ เพราะว่าน้องแก้ว ไม่ทานผักตัวนี้นั่นเองนะคะ คุณพ่อก็เป็นคนมาชิมนะคะ เพราะว่าคุณแม่ไม่ว่างนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะชิมเรามีประเพณีว่าเราต้องคนก่อนนะคะ สังเจี๊ยบ อร่อยแล้วนะคะ ได้แล้วค่ะ อร่อยแล้วนะคะ ที่คุณแม่ไม่ว่างก็เพราะว่าคุณแม่นี่คือ เลือกใบบัวบกนะคะ จะเลือกไว้ทำอะไรคะคุณแม่
น่าทานไหมเนี่ย สวยนะ
<laughs> น่าทานมากเลยค่ะ
โอ้
ว่าแต่จะเลือกใบบัวบกไปทำอะไรเหรอคะเนี่ย
เอาไปทอดชุบแป้งแล้วทอด
ชุบแป้งและทอด แล้วอีกส่วนหนึ่งล่ะคะ
ค่ะ อีกส่วนมันก็เอาจิ้มกับน้ำพริกไง
อ๋อ เอามาจิ้มกับน้ำพริกนะคะ ส่วนนี้ก็จะ
จ้า ชุบแป้งทอด
ชุบแป้งแล้วทอดนะคะ ทีแรกว่าจะเอามาแกงนะคะ แต่คุณแม่บอกว่าชุบแป้งทอดกินอร่อยกว่านะคะ ก็เลยว่าจะชุบแป้งทอดแทนนั่นเองนะคะ ตอนนี้น้องแก้วก็ได้คน นี่นะคะ แป้งที่จะทอด ใบบัวบกเนาะ นี่นะคะ ก็จะใช้แป้งตัวนี้นะคะ ของไทยค่ะ นี่นะคะ <laughs> แล้วก็ตามด้วยผงฟูตัวนี้นะคะ ก็ ตอนนี้เราก็จะมาทอดนะคะ ใบบัวบกเนาะ นี่เลยนะคะ เอาใบบัวบกขึ้นมาชุบเลยค่ะ แล้วก็ ชุบให้ทั่วๆนะคะ แล้วก็เอาลงไปทอดในหม้อน้ำมัน ลงไปทอดในหม้อน้ำมันได้เลยค่ะ เราก็ต้อง เข้าขั้นตอนรอเนาะ ตอนที่เรารอเราก็จะเอา ใบบัวบกนะคะ มาชุบแป้งรอได้เลยค่ะ ใบบัวบกชุบแป้งทอดนะคะ สีเหลืองทองเลยนะคะ ดูแล้วน่าอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็เอาชิ้นที่สองที่เราชุบแป้งนั้น ลงไปในหม้อค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ 1 ชิ้น
ทอดให้มันกรอบๆนะ
ได้เลยค่ะ นี่นะคะใบบัวบก เราก็ต้องมารอ ทำรอเนาะ แล้วเดี๋ยวน้องแก้วถ่ายกล้องหลังให้ดูนะคะ ว่ามันสุกแล้วนั่นเองนะคะ ตอนนี้ชิ้นแรกที่เราเอาลงหม้อนะคะ มันก็สุกแล้วนะคะ เป็นสีเหลืองทองเลยนะคะ กรอบมากเลยนะคะ ชิ้นแรกเอาออกไปแล้ว เราก็จะมา พลิกชิ้นที่สองนะคะ ที่เราเอาลงหม้อนั่นเองนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หน้าตาจะประมาณนี้สีเหลืองทองกรอบ อร่อยเลยค่ะ ตอนนี้น้องแก้วก็ได้ทอดเสร็จแล้วนะคะ สีเหลืองทองกรอบน่าอร่อยมากเลยนะคะ น้องแก้วจะมาทานให้พี่ๆได้เห็นนะคะ นี่เลยค่ะ กรอบมากเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะ อดใจไม่ไหวแล้วนะคะ <laughs> หิวข้าวแล้วค่ะ ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ก็จะขอลาพี่ๆ FC ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้อง Buakaew ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย